สวัสดีครับผม OR6D CARBON STICKER นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับมีรถเข้ามาใหม่ 1 คันนะเลยจับรีวิวสักนิดนึงนะครับเป็นรถใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับเป็น R15 ปี 2020 นะครับสีดำนะครับดำด้านนะตัวนี้มีผสมดำเงานิดนึงนะ มีสินค้าที่จะกำลังแต่งนะครับรออยู่ด้านหลังนี้เลยนะครับวันนี้คันนี้ติดตั้งอะไรบ้างนะครับงบเท่าไหร่เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับเราพาไปดูกันเลยนะครับว่าคันนี้เนี่ยจะทำการติดตั้งอะไหล่แต่งเป็นอะไรบ้างนะครับงบประมาณอยู่ที่ 9,000 นิดๆนะครับผมไม่ต้องคิดมากเลยนะเซตนี้มีกันสะบัดด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเบื้องต้นขอแนะนำรถก่อนสักนิดนึงนะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับปี 2020 นะวิ่งเพียง 44 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็มาจัดแต่งจัดเต็มกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะสำหรับปี 2020 สีดำด้านนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมชุดสีบริเวณถังเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงานะครับบริเวณแฟริ่งด้านข้างจะเป็นสีดำด้านนะกับด้านหน้านะครับจะเป็นแบบนี้เลยหล่อๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการใส่เซ็ตทองเข้าไปนะครับจะหล่อแค่ไหนเดี๋ยวพาไปดูกันเลยหน้าเดิมๆท้ายเดิมๆน็อตยังไม่ขยับเลยนะครับผม เป็นประมาณนี้เลยนะ ในส่วนสินค้าอะไหล่แต่งนะครับที่เรียงอยู่ก็มีตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำให้ดูกันนะครับผมสำหรับชิวหน้านะครับลูกค้าเลือกเป็นนะครับ OR6D นะครับทรง V1 นะครับสโมคเคฟล่านะครับชิวทรงแท้มีมิติสวยงามก็จะเป็นแบบนี้นะครับเงาเงาหล่อๆสวยๆนะครับงาน OR6D นะครับผมบอกเลยว่าไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนนะย้ำนะครับไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนนะครับชิวของที่ร้านนะ ซื้อที่ร้านเราก็จะได้แบบนี้นะครับต่อมานะครับเป็นที่จับโทรศัพท์นะครับทุกการเดินทางเนี่ยจะเป็นเรื่องง่ายนะครับตอนนี้179เท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับตัวนี้นะครับจะเป็นกระจกปลายแฮนด์นะครับลูกค้าเลือกที่จะใส่อุดกระจกนะครับผมกระจกปลายแฮนด์เนี่ยก็เลยต้องใส่ไว้นะครับถัดมานะครับท้ายสั้นนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสินค้าตรงรุ่นนะครับตัวนี้เป็นของ Seven Speed นะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวตาแมวนั่นเองนะครับตัวนี้สว่างมากๆเลยนะครับผมถัดมานะครับมือเบรกมือคลัตช์นะครับลูกค้าก็เลือกเป็นงาน OR6D นะครับตัวนี้สามารถพับและปรับระดับได้นะครับปลายก้านเซาะร่องนะครับสวยงามสีเทานะครับผมตัวนี้เป็นสีเทานะโอเคนะครับถัดมาด้านข้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นน็อตหัวโช้คนะครับผมพร้อมน็อตกลางสวิงอาร์น็อตกลางแผงคอนะครับจะเป็นแบบนี้เลยใส่เข้าไปแล้วก็จะสวยๆงามๆนะครับเพราะว่าเดิมๆเนี่ยมันสีโล่งมากเลยนะครับไม่มีสีสันเลยนะเดี๋ยวเราจะทำการเติมเต็มสีสันเข้าไปนะครับผม ถัดมานะครับไฟเลี้ยวนะครับลูกค้าเลือกเป็นไฟเลี้ยวหยดน้ำนะครับตัวเดิมเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะเกะกะนิดนึงนะครับบวมเด่นออกมานะครับถ้าเราใส่ไฟเลี้ยวหยดน้ำไปเนี่ยมันก็จะมีบริเวณ ชิ้นงานเนี่ยก็จะเล็กนะครับแล้วก็เข้ารูปเข้าทรงนะครับก็จะเป็น แบบนี้ด้านนี้เลยนะครับอยู่บริเวณด้านข้างรถนะด้านข้างตัวรถนะครับเป็นด้านนี้อยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเปลี่ยนแทนของเดิมได้เลยนะครับตรงรุ่นนะครับพอดีเป๊ะๆเลยนะครับเดี๋ยวถัดมานะครับก็จะเป็นอุดกระจกนะครับเพราะว่าลูกค้าใส่เป็นกระจกปลายแฮนด์แทนนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นไอ้นี่นะครับตัวล็อกสายตัวใหญ่นะครับตัวเล็กไม่ใส่ใส่ตัวใหญ่ไปเลยนะครับผมโอเคต่อไปนะครับจะเป็นน็อตกลางสวิงอาร์มนะครับตัวนี้สามารถสวมแทนของเดิมได้เลยเพราะของเดิมเนี่ยจะเป็นเงินเงินนะครับถัดมาด้านข้างอีกนะครับผมก็เป็นท้ายสั้นแนะนำไปแล้วเนาะโอเคชุดกันสะบัดนะครับปิรันย่านะครับไฮเปอร์ตัวนี้สามารถปรับได้25ระดับนะครับตัวนี้รับประกันสินค้า6เดือนเต็มนะใช้งานดีนะครับใช้งานได้จริงนะครับไม่ใช่ใส่หลอกนะครับผมทุกการเดินทางเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะปิรันย่าตัวนี้เลยแพ็กเกจใหม่นะครับ ในส่วนของขาจับกันสะบัดนะครับตัวนี้ปิรันย่าผลิตออกมาเป็นล็อตใหม่แล้วนะครับล็อตปี 2020 นะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับมีสกรีนโลโก้นะครับแล้วก็ตัวชิ้นงานเนี่ยเวลาเลี้ยวเนี่ยมันจะไม่ติดถังแล้วนะครับล็อตก่อนหน้านี้อาจจะมีสะกิดนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ยไม่ติดแล้วนะตัวใหม่จุดสังเกตก็คือตรงนี้นะครับจะมีโลโก้ปิรันย่านะครับอยู่บริเวณนี้นะครับจะมีเขียนรุ่นชัดเจนนะ R15 2017 ขึ้นไปนะครับผม ครอบถังเคฟล่า R6D นะครับงานเงาสวยฉ่ำสะใจแบบนี้แน่นอนนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นน็อตนะครับตัวนี้จะเป็นน็อตที่จับโทรศัพท์เนาะเพราะว่าของเดิมเนี่ยมันจะสั้นไปนะครับต่อมาก็จะเป็นน็อตกระจกนะครับน็อตชิวนะครับน็อตทองชิวน็อตทองกระจกเนาะตัวนี้ก็เป็นไอเทมสุดฮิตสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามาอยู่แล้วนะครับผมน็อตทองไทเทเนี่ยเรามีให้เลือกนะชอบน็อตไหนเลือกน็อตนั้นได้เลยตัวนี้ก็เป็นฝาปิดกระปุกปั๊มหลังนะครับก็จะใส่อยู่บริเวณตรงนี้นะ ใส่แทนตรงนี้ได้เลยนะครับผมถัดมานะครับก็จะเป็นชุดกันรอยแผงคอนะครับชุดกันรอยเบ้ากุญแจนะเป็นประมาณนี้ครับเป็นตรงฝาถังนะครับ ฝาถังจะเป็นแบบนี้เลยนี่นะครับมันอยู่ในซองนะมันก็เลยดูเงาเวอร์เกินไปนะครับถ้าเอาออกมาเนี่ยมันจะสวยกว่านี้นะเดี๋ยวเสร็จแล้วเป็นยังไงเราพาไปดูกันอีกทีนะครับผมโอเคเป็นชุดนี้เลย สำหรับตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยนะครับว่าแต่ละจุดที่เราติดตั้งไปนะครับผมจะสวยงามขนาดไหนนะครับอ่ะเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ชุดหน้าเลยนะครับผมสำหรับชุดหน้านะครับลูกค้าเลือกชิวเป็นทรง V1 สโมคเคฟล่านะครับบอกเลยว่าชิว R6D นะครับไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนนะครับทรงนี้แบบนี้มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับผมอ่ะจะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับมิติโค้งสวยงามนะครับเข้ารูปเข้าทรงชัดเจนแบบนี้แน่นอนนะครับบริเวณโหนกตรงนี้นะครับเห็นชัดเจนนะครับไม่เรียบไม่แบนนะถ้าเป็นงานของที่อื่นเนี่ยจะไม่โหนกแบบนี้นะครับผมอ่ะถัดมานะครับอุดกระจกนะครับลูกค้าเลือกเป็นอุดกระจกสีดำนะครับจะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมด้วยน็อตทองนะครับผมทั้งตรงชิวและตรงกระจกเลยนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับสำหรับชุดหน้านะครับ มาสำหรับชุดบนมากนะครับชุดแผงคอนะครับผมบอกเลยว่าแน่นๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับจะแน่นแบบนี้เลยนะครับสำหรับชุดแฮนด์เนี่ยก็จะจัดเต็มมากเลยนะครับและแผงคอนะครับเพิ่มเติมความปลอดภัยนะครับด้วยชุดกันสะบัดนะครับจะเป็นชุดนี้เลยครับจะเป็นของปิรันย่าไฮเปอร์นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอีกด้านนี้จะเป็นเลเซอร์นะครับผมแต่ด้านนี้จะไม่มีเลเซอร์นะครับเราเลยไม่เห็นโลโก้นั่นเองนะครับหัวโช้คนะครับมาครบนะครับกลางแผงคอมาครบนะครับอ่ะสำหรับตัวกันสะบัดนะครับตัวนี้นะครับสามารถปรับได้ถึง 25 ระดับนะครับแล้วก็มีการรับประกันถึง 6 เดือนเต็มด้วยกันนะครับผมใส่พร้อมกับที่จับโทรศัพท์นะครับตัวนี้เนี่ยติดตั้งพร้อมกันนะครับจะติดตั้งในองศาที่ไม่ติดนะครับสามารถใส่ที่จับโทรศัพท์ได้เลยนะครับโดยเลี้ยวแล้วไม่ติดแฮนด์ไม่ติดแผงคอไม่ติดที่จับโทรศัพท์เลยนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับในส่วนถัดมานะครับวัดหัวโช้คนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับด้านซ้ายและด้านขวาเราจะปรับไม่เหมือนกันเป็นแบบนี้นะครับเป็นเรื่องปกตินะไม่ต้องตกใจไปนะครับแล้วก็มีชุดกันรอยแผงคอนะครับสำหรับลูกค้าที่มีการติดตั้งนะครับ ไม่ใช่ติดตั้งครับสำหรับลูกค้าที่มีการใช้พวงกุญแจบ้านเยอะๆนะครับกุญแจเยอะนะบอกเลยว่าไม่เป็นรอยแน่นอนนะครับ190 บาทตัวนี้กันได้ยาวๆเลยนะครับถ้ามันเสียเป็นรอยเนี่ยเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะดีกว่าเปลี่ยนแผงคอใหม่นะครับผมกลางแผงคอก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับเห็นเหมือนกันนะแล้วกลางแผงคอนะครับอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับหล่อเหมือนกันนะครับผมอ่ะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนถัดมานะครับนี่นะครับชุดกันรอยนะครับอีกจุดหนึ่งครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นชุดกันรอยฝาถังน้ำมันนะครับ190 บาทเหมือนกันนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้มากๆเลยนะครับเวลาเติมน้ำมันนะครับเสียบกุญแจนะครับไม่เป็นรอยแน่นอนนะครับผม190 เท่านั้นเคปล่าเงาๆสวยๆแบบนี้แน่นอนนะครับผมอ่ะในส่วนถัดมานะครับจะเป็นนี่นะครับครอบถังเคปล่างาน OR6D นะครับลายเคปล่าลายนี้นะครับบอกเลยว่า OR6D แน่นอนนะครับผมเงาฉ่ำสะใจนะครับอ่ะดูแสงสะท้อนนะครับเงาแบบนี้เลยนะครับผม เป็นแบบนี้เลย ในส่วนถัดมานะครับจะเป็นกันลื่นนะครับตัวนี้จะเป็นลูกค้าเลือกเป็นกันลื่นนะครับสีเทานะครับเข้าทรงรถเลยนะครับสามารถติดทับติดแทนของเดิมได้เลยคือสามารถติดได้เลยนะครับกันลื่นบริเวณหัวเข่าได้เลยนะครับตัวนี้นะครับสวยงามนะนี่นะครับมิติสวยงามชัดเจนนะครับ ในส่วนถัดมานะครับผม ไฟเลี้ยวหน้านะครับ เปลี่ยนจากของเดิมนะครับ ที่ยื่นๆยาวๆนะครับ เป็นไฟเลี้ยวแบบหยดน้ำเลยนะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่เกะกะแน่นอนนะครับบริเวณจากข้างรถเนี่ย มองจากข้างรถมาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ และไม่เกะกะนะครับ ผมจะเป็นแบบนี้เลย นะครับผม ในส่วนถัดมานะครับ ผมนี่เลยครับน็อตกลางสวิงอาร์มนะครับ จะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ปกปิดบริเวณเดิมๆนะครับ ที่เป็นชิ้นสี เงินๆนะครับ โดยการครอบทับเข้าไปนะครับ และทำการไขน็อตนะ ไม่ได้เปลี่ยนทั้งแผงนะครับ เปลี่ยนแค่ตัวครอบนะครับ ผมเป็นตัวนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมฝากระปุกปั๊มหลังนะครับ จะเป็นหล่อๆแบบนี้เลย เดิมๆเนี่ยจะเป็นสีดำๆนะครับ ไม่มีมิติไม่มีลายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีลายนะครับ กัดเซาะร่อง CNC สวยงามนะครับ สกรีน YZF นั่นเองนะครับผมสวยงามมากๆเลยเป็นแบบนี้นะครับ220 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ในส่วนถัดมานะครับท้ายสั้นนั่นเองนะครับท้ายสั้นลูกค้าเลือกเป็นท้ายสั้น Seven Speed นะครับพับสนิทติดเต็มป้ายนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับช่วงแรกมีไฟเลี้ยวเดิมนะตอนนี้เป็นไฟเลี้ยวตาแมวนะครับ บอกเลยว่าสว่างไม่แพ้กันนะครับ นี่เลยนะครับเปรียบเทียบได้เลย จะเป็นแบบนี้ครับ ฝากโลโก้ R6D หล่อๆบริเวณด้านใต้นี้นี่นะครับขับมาเด่นเห็นสง่าแน่นอนนะครับ R6D นะ หล่อนะครับ พอดีเลยติดตรงนั้นพอดีเลยนี่นะครับผมสำหรับท้ายสั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นท้ายสั้นตรงรุ่นนะครับ ไม่ใช่รวมรุ่นนะครับ ความสนิทของชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ ดูนะครับ มิติสวยงามชัดเจนนะครับเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงนะครับผม เปิดออกมาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่องศาสวยงามนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ดูบริเวณรูได้เลย นี่เลยนะครับ เป็นสินค้าตรงรุ่นแน่นอน เหล็กหนานะครับ สามารถติดแผ่นป้ายได้ค่อนข้างที่จะเต็มชิ้นนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นแบบนี้เลย โอเคสำหรับคันนี้ก็จะมีเป็นประมาณนี้นะครับ คันนี้งบประมาณจัดอยู่ที่ 9,000 นะครับ รวมค่าติดตั้งนะตัวนี้นะ เป็นแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามผ่านเพจร้านเราได้เลยนะครับ ผ่านเพจร้านนะไม่ใช่ช่องทาง YouTube นะครับ เพราะว่า YouTube เนี่ยบางทีผมอาจจะไม่ได้ตอบนะครับ จะทำเป็นพวกรีวิวให้ได้รับชมกันเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็รีวิวอื่นๆเนี่ยมันมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะ เราจะทยอยทำออกมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอเคสำหรับคันนี้และวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจติดต่อกับเรามาได้เลยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับลูกค้าที่ติดตามเราตลอดมาเหมือนเดิมนะครับ ไว้มีอะไรอัปเดตใหม่จะทำมาให้รับชมกัน โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ